เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ก็มาพบกับเบสม่วนหนุ่มหน้ามนคนน่านเหมือนเดิมนะครับ กับ EP ที่ 2 ครับ เบสม่วนพาลุยเนาะ วันนี้ครับผมปามาดูก๋านฉีดทุ่นลอยน้ำครับ เป๋นทุ่นลอยน้ำตี้ทำเป๋นบ้านนะครับ ต๋อนนี้อยู่ตี้แบมบูไร่ครับ นนทบุรีนั่นเองครับผม ตี้หันอยู่นี่ครับ เป๋นก๋านเซอร์วิสทุ่นลอยน้ำครับ ตี้ตางเจ้าของครับ เปิ้นได้ไว้วางใจ๋ครับ กับบริษัทธนะบอมคอนสตรัคชั่นกรุ๊ปจำกัดนะครับ ทำไมต้องฉีดเป๋นโฟม PU นะครับ ตี้ทุ่นตวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหื้อฟังคร่าวๆ เนาะครับเนาะ ครับผม อย่างแรกครับ เขาต้องก๋านป้องกั๋นน้ำเข้าทุ่นนะครับ กั๋นทุ่นจ๋มนะครับ หรือว่าทุ่นเอียงนะครับ บ่สม่ำเสมอครับ โคลงเคลงโยกเยกไปมานะครับ อันนี้ก็เป๋นปัจจัยหลักเลยนะครับ ตี้เขาต้องก๋านฉีดโฟม PU เข้าไปในทุ่นครับผม และตี้สำคัญครับ บ่ต้องซ่อมบำรุงบ่อยครับผม ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนนะครับ ฉีดแล้วก็ฮับน้ำหนักได้ดีมากที่สุดนะครับ มันจะทำหื้อทุ่นนะครับ จ้วยลอยตั๋วขึ้นแหมประมาณ 10 เซนเลยนะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะตัดปัญหาออกไปในเรื่องของในก๋านซ่อมแซม ในก๋านน้ำเข้าก็ดี อะหยังก็ดีนะครับ บ่จ๋ำเป๋นต้องซ่อมมันนะครับ ถ้าได้ฉีดโฟมตั๋วนี้เข้าไปในทุ่นแล้วนะ ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนครับ ส่วนช่องทางติดต่อครับ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้หื้อตางตี้หน้าจอโทรศัพท์นี่เลยนะครับผม บ่ต้องไปเซาะหาตางใดนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้หื้อนี่อย่างชัดเจนเลยครับ เป๋นจาใดพ่องครับ ได้ดูคลิปสาระดีๆ จากเบสม่วนแล้วครับ ฮู้สึกม่วนอกม่วนใจ๋พ่องก่อครับ ถ้าม่วนอกม่วนใจ๋แล้วครับ ก็บ่ดีลืมกดติดต๋าม กดไลก์ กดหัวใจ๋หื้อกั๋นตวยเน่อ แล้วมาพบปะกั๋นใหม่ครับใน EP ต่อไปครับ เฮาจะปาไปดูอะหยังตี้มันน่าตื่นเต้น ตื่นต๋าตื่นใจ๋พ่องครับ วันนี้ครับ เบสม่วนกับบริษัทธนะบอมคอนสตรัคชั่นกรุ๊ปจำกัดครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ